บรรยากาศในสุสานนะคะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว สาวตุ้มอยากจะอยู่ที่นี่นานๆ อยากจะดูซิว่า เมื่อฟ้ามืดจะเป็นอย่างไรตรงนี้นี่เป็นต้นไม้ที่อยู่ตามหลุมศพนะคะ ซึ่งเป็นต้นใหญ่ น่าจะมีอายุหลายปีแล้ว โอ้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยหก นะคะ ก็นานแล้วนะ หลายปีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ตามขั้นกลางระหว่างหลุมศพนะคะ แล้วก็จะมีวันเดือนปีเกิดของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ดูจากต้นไม้แล้วก็หินอ่อนนะคะ ก็น่าจะมีอายุหลายปีแล้วนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกัน ขึ้นเป็นชั้นๆนะคะ บางหลุมศพก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ หลุมนี้ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ ปีคศหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ซึ่งต้นดอกกุหลาบต้นนี้ก็ไม่มีการตกแต่ง ลูกหลานก็คงลืมไปแล้วหรืออย่างไรนะคะ สาวตุ้มขอให้ดวงวิญญาณทุกคนที่อยู่ณที่นี้ จงพบแต่ความสุข อย่าได้เป็นทุกข์ ถ้าหากว่ามีทุกข์ก็ขอให้ทุกข์น้อย มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคน อ่า มีความสุขใน ใน ในความเป็นจริงของชีวิตอะนะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ ปลูกไว้นานแล้วนะ ดูจากต้นนะนะคะ ลักษณะของต้นไม้ดูนะคะ เป็นไม้ประดับ ตามสวนหย่อม แต่ว่าสาวตุ้มไม่เคยเห็นที่อื่นนะคะ ก็จะเห็นที่นี่ แล้วก้อนหินนี้ก็เป็นก้อนหินน่าจะเป็นหินภูเขานะคะ ที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง เนี่ยค่ะ ปีหนึ่งสองสองสอง นะคะ อันนี้คือที่โล่งนะคะ และนี่คือแผนที่ว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะคะ เขาอธิบายให้ฟังแต่ว่าสาวตุ้มไม่ได้อ่าน นะคะ นี่คือสุสานในที่โล่ง ที่สาวตุ้มพาไปเมื่อกี้นี่จะอยู่ใน คือจะเป็นสุสานรุ่นเก่าหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นสุสานในที่โล่งแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ หรือว่าเขาเปลี่ยน หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อันนี้ก็เป็นดอก ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองที่สวยทีเดียว นะคะ แต่เป็นดอกที่มัน ร่วงแล้วก็เกิดเองนะ คงไม่ได้ปลูกนะคะ บาง บางหลุมอะสาวตุ้มเหมือนกับเคยรู้จัก นะคะ ตรงนู้นที่ ก็ยังมีอยู่ นะคะ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ ด้านนู้นสาวตุ้มเขาก่อสร้างอะไร น่าจะเป็นฟีฟ่าหรือเปล่า นะคะ ผู้คนเริ่มทยอยออกไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีสาวตุ้มอยู่คนเดียว ณ ตรงนี้นะคะ สัปเหร่อที่ทำสวนอยู่ตรงนี้ก็ขับรถออกไปแล้ว จริงๆอยากจะอยู่นานๆเหมือนที่บอกไว้อะค่ะ แต่ว่าก็หิวข้าว ไม่ได้กลัวนะคะ สาวตุ้มไม่ได้กลัวอะไรมากมาย เมื่อกี้สาวตุ้มเห็นมี อ๋อ นี่ไงเข้ามาจุด เขามาจุด ไฟให้อะนะคะ จุดไฟให้หลุมศพนี้ ดอกไม้สวยเชียวค่ะ นะคะ นี่ดอกสดนะคะ ดอกสด คอสเซนี่ นะคะ เขาไม่ได้ ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ และนี่คือสุสานที่สาวตุ้มพา ทุกคนมาเยี่ยมชม นะคะ ตรง อุ้ย นี้ก็จะเป็น เครื่องใช้ไม้สอยเป็นขยะนะคะ ที่สัปเหร่อเขาทำความสะอาด แล้วก็ยังมี อ่า ชื่อผู้ตายบรรจุอยู่ใน ตามขอบไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นนะคะ สาวตุ้มพาเพื่อนๆทุกคนมาชมสุสาน ตรงที่สาวตุ้มเหยียบย่าง ก็อาจจะเป็นที่ฝังศพของ คนมาก่อน แต่สาวตุ้มไม่ได้ มา บังเบียดอะไรนะคะ สาวตุ้มมาชมเฉยๆ ขออย่าได้ ทำโทษสาวตุ้มเลย จะพาออกไปแล้วค่ะ นกเริ่มกลับเข้ามารังแล้วนะคะ เสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ไม่มีผู้ใดแม้แต่คนเดียวในนี้ มีแต่สาวตุ้มเท่านั้น เราจะกลับมาพบกันใหม่ เมื่อมีโอกาสนะคะ โอ้นี่เขาเปลี่ยนสีค่ะ อันนี้เขาเปลี่ยนสีค่ะ สวยไหมคะ ต้นสนค่ะ เขาเปลี่ยนสี ให้ชมใกล้ๆนะคะ สนก็เปลี่ยนสีนะคะ นี่คือต้นสน ส่วนนี้คือสนพุ่มนะคะ สนพุ่ม นี่คือโคนต้นสน แล้วก็ใบหนาทึบ มองไม่เห็นกิ่งก้านเลยค่ะ อุ๊ย มองไม่เห็นกิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาทึบ โอ้โห ร่วงลงมาเต็ม นะคะ นกก็คงเข้าไปนอนไม่ได้ เนี่ยค่ะ เขาเรียกสนทึบนะคะ นู่นน่ะ ชะลูดขึ้นไปด้านบน ไม่มีกิ่ง กิ่งอยู่ด้านใน เรามองไม่เห็นหรอกค่ะ นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะ ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ แต่พระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะ ยังอยู่ที่สุสานนะคะ นี่ก็สนชะลูดค่ะ โอ้ อันนี้มีชื่อ อ๋อ เป็นปีนะคะ ปีหนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไล่ลงมา หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ รายชื่อผู้ที่เสียชีวิตในปีนั้นๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อ๋อ ไม่น่าอะไรในหนังเขาบอกว่ามาดูรายชื่อว่าใครตายบ้าง ไม่ตายบ้างเนาะ ถ้าเกิดว่ามีพื้นเพอยู่ที่นี่ก็มาตามดูชื่อนะคะ อันนี้เขาก็ทำดีนะคะ มีรูปอยู่ในขวดแล้วก็มีตะเกียงนะคะ โอ้ มีพริกด้วย พริกสีเหลือง นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีชื่อตั้งแต่ปี สองพันสามร้อย ไม่ใช่ ปี สองพันสาม นะคะ สองพันสี่ สองพันห้า จนถึง สองพันสิบสอง นะคะ จะเห็นว่าไม่มีใครนะคะ สาวตุ้มอยู่คนเดียวจริงๆ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยังมียาวอีกต่อไปนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นเก่าแก่มากแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวตุ้ม นู่นนะคะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศที่สุสาน ไม่มีใครนะคะ มีสาวตุ้มเนี่ยแหละค่ะ คนเดียวนะคะ เพราะว่ามันหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน สาวตุ้มยังต้องทำกับข้าวกับปลา เอ๊ะ นี่เป็นพระนี่นา โอ้ พี่น้อง สาวตุ้มเห็นพระค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวจะดูอีกทีซิว่าเป็นใคร ทำไมมีพระ แล้วก็มี อันนี้ด้วย มีไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะดูซิว่าเป็นใคร โอ้ย ตุ๊กตาหมีตัวนั้นนะคะ หัวทิ่มหัวตำ ดูซิว่าเป็นใคร มีพวงมาลัยด้วยนะคะ พวงมาลัยพลาสติก แล้วก็มีพระเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีไก่ของพระเจ้าตากสินนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ชุดเงินทองอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่สาวตุ้มยังไม่เห็นชื่อนะคะ ว่าเป็นมีชื่อคนไทยในนี้ ซึ่งเป็นปีพศสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะดูสิ หลุมฝังศพหลุมนี้นะคะ มีพระไทยด้วยนะ แต่ว่าสาวตุ้มไม่เห็นชื่อว่าจะเป็นมีชื่อเป็นคนไทยนะคะ แปลกจริงๆ ถ้าสาวตุ้มเหยียบลงบนร่างของใครก็ไม่ต้องโกรธสาวตุ้มนะคะ เพราะว่าสาวตุ้มไม่ทราบว่ามีตรงไหนเดินได้ไม่เดินได้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นหมีเน่าแล้วนะ หมีโคอาล่ามาจากออสเตรเลียนะคะ พยายามหาชื่อว่ามีชื่อคนไทย เพราะว่าเห็นพระนะคะ ก็ไม่เห็น แสดงว่าเขานับถือศาสนาพุทธเหรอ ไม่มีค่ะ บรรยากาศที่สุสานนะคะ ก็บอกแล้วว่าสาวตุ้มอยู่คนเดียว คนเดียวจริงๆ ไม่มีใคร เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน จากกันตรงนี้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ